สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่หาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราตามเรามากันด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะ คือโอเมก้าสาม ซึ่งพัดรู้จักโอเมก้าสามนี้มาก็ประมาณร่วมสามเดือนแล้วนะคะเออก็คือสุขภาพดีจากสุขภาพดีจากคนในครอบครัวและก็ตัวพัดเองนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาใช้แล้วก็มาดูอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นสาธารณสุขอำเภออดีตสาธารณสุขอำเภอนะคะ อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขมาหลายปี มาถามท่านว่าท่านทำไมถึงมาหลงรักถั่วดาวอินคาเช่นเดียวกับพัดนะคะเออท่านภูมิเพชรนะคะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอ่อที่มาหลงเสน่ห์ของ อินคาออยล์ตรงนี้ก็ จะขอ เอ่อเล่าเรื่องที่มาที่ไปนะครับ คือตัวเองอ่ะเดิมนะครับ ก็เป็น โรคเกี่ยวกับระบบ เขาเรียก metabol metabolic syndrome ก็คือโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆนะครับ เบาหวานความดันไขมันกรดไหลย้อน ซึ่งประสบปัญหาตัวนี้มาค่อนข้างจะนานร่วมเกือบสามสิบปีนะครับบอกตามตรงว่าทั้งๆที่ตัวเองทำงานเกี่ยวกับ มิติของส่งเสริมป้องกัน ซึ่งดูแลประชาชนในเรื่องของความดันเบาหวานไขมันนะครับอ อยู่มาระยะเวลาค่อนข้างจะเกือบสี่สิบปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวเองมาประสบปัญหา โรคนี้ซะเอง นะครับ แต่เนื่องจากนะครับความเป็นมาก็คือภายในครอบครัว พฤติกรรมการกินของทุกคนในครอบครัวนะครับมีอยู่ ห้าหก คนพี่น้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้เกือบหมด คนที่หนึ่งก็เป็นมะเร็ง เบาหวาน คนที่สองมะเร็งเบาหวาน แล้วก็ความดัน คนที่สามเป็นความดันโรคหัวใจ คนที่สี่โรคหัวใจความดันเบาหวาน คนที่ห้ามะเร็งความดัน และคนสุดท้ายนะครับก็คือผมนะครับ เป็นเบาหวานไขมันความดัน แล้วก็ <coughs> เบาหวานไขมันความดันนะครับ จนกระทั่งนะครับตัวเองต้อง ต้องคือยังไงอ่ะแต่โชคดีหน่อยหนึ่งที่เราทำงานเชิง ส่งเสริมป้องกัน ซึ่งก็มีองค์ความรู้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการกินยาขณะเดียวกันพฤติกรรมที่เราลืมไม่ได้ก็คือพฤติกรรมสามอในเรื่องของอาหาร ในเรื่องของออกกำลังกาย แล้วก็ในเรื่องของ อารมณ์ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถ สามารถบริหารในครอบครัวเดียวกันนะครับ
พี่น้องที่อยู่จัดการตัวเอง
เกิดภาวะโรค เอ็น ซี ดี เกือบทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็บ่งชี้ได้แล้วว่านะครับ มันเกิดจากพฤติกรรมการกินมากกว่าพันธุกรรมนะครับ พันธุกรรมก็คือส่วนหนึ่ง แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เกิดจากพฤติกรรมการกินมากกว่า เพราะฉะนั้นตรงตรงส่วนนี้นะครับทำไมถึงหันมา หลงเสน่ห์ของอินคาออยล์นะครับ ก็ก็จะเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นต้นมาเลยนะครับ คือ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับตัวเองก็ไม่สามารถที่จะ ออกไปข้างนอกได้เนื่องจากคนที่มีภาวะโรคติดเชื้อเออโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆมีโอกาสที่จะติดเชื้อค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นด้วยด้วยความตระหนกนะครับแล้วก็ด้วยความไม่ประมาทก็พยายามจะไม่ออกไปไปคลุกคลีอยู่กับ คนกลุ่มใหญ่หรือฝูงชนใหญ่ๆเพราะว่าโอกาสที่จะติดเชื้อ จากคนอื่นค่อนข้างจะสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องระวังตัวเองเลยระยะนั้นตั้งแต่พฤศจิกาปีหกสองเป็นต้นมานะครับก็อยู่ในอยู่ในบ้านตลอดอยู่ในบ้านตลอดจะทานอะไรก็ส่วนใหญ่จะสั่งอาหารมาจากข้างนอกจากฟู้ดแพนด้ามาทานทุกวัน จนกระทั่งนะครับตัวเองเกิดปัญหา ไม่สามารถจะเดินได้เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานคือมันจะมีอาการชาปลายมือปลายเท้า นะครับแต่ของผมเองนะชาเท้าไม่สามารถที่จะเหยียบพื้นได้เพราะมันจะปวดมากก็เลยมีปัญหามาตลอดจนกระทั่งนะครับก็โชคดีถือว่าเป็นบุญเก่าที่เคยสร้างสมมานะครับอยู่ๆหลานสาวก็มาเยี่ยมก็ถือขวดอินคาออยล์นะครับถือขวดอินคาออยล์มามาให้ขวดหนึ่งก็ถามว่าถามเขาว่าอะไรเขาก็บอกน้ำมันอินคาออยล์มันแก้เบาหวานความดันได้ นะครับตอนแรกก็รับไว้เพราะว่าหลานตัวเองนะครับเขาก็ห่วงเขาก็ห่วงน้าของเขาก็เลยรับไว้รับไว้แล้วก็ไม่กล้าทานนะครับบอกตรงๆว่าไม่กล้าทานเพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาข้อมูลจนกระทั่งศึกษาไปเรื่อยๆว่าหนึ่งนะครับในฐานะที่ตัวเองทำงานคุ้มครองบริโภคมาจะต้องดูว่าผลิตภัณฑ์ตรงนั้นมีอย.หรือไม่มี จี เอ็ม พี หรือไม่มีสคบหรือไม่นะครับ นะครับ ครับก็ศึกษาศึกษาไปปรากฏว่าช่วงนั้นนะครับก็มีอย.มี จี เอ็ม พี มีฮาลาลนะครับซึ่งซึ่งมีสองตัวนี้ก็การันตีได้ว่าเราก็สามารถทานได้นะครับก็เลยเสิร์ชข้อมูลไปดูว่าที่ไปที่มามันอย่างไรนะครับก็ไปพบว่านะครับมันโอเมก้าสามตัวนี้นะครับทำจากผลงานวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งร่วมกันทั้งหมดห้าสถาบันด้วยกันนะครับก็คือมีเกษตรศาสตร์มช มอ และก็มหิดลและก็ แม่โจ้นะครับจนกระทั่งรู้ว่ามันเป็น innovation ซึ่งเกิดจากการทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ของห้ามหาลัยซึ่งความน่าเชื่อถือตอนนี้นะครับก็ขอเรียนบอกว่าในฐานะที่ตัวเองจบจากมหิดลเช่นกันเป็นเป็น เป็นลูกศิษย์นะครับศิษย์เก่าของมหิดลเหมือนกันก็มีความเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้โอเคที่สุดก็เลย ยินยอม ทานนะครับในช่วงวันแรกที่ทานนะครับมันก็รู้สึกตึงๆตึงๆท้ายทอยเนื่องจาก เราเป็นความดันด้วยไขมันด้วยเบาหวานด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ตกใจนะครับว่าว่าภาวะกระทุ้งโรคกระทุ้งพิษต่างๆที่เกิดจากภาวะโรคซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานะครับมัน แต่มาคิดว่าเราคงเดินทางไปได้ถูกต้องเนื่องจากภาวะต่างๆมันเริ่มแสดงผลเริ่มแสดงปฏิกิริยาออกมาค่อนข้างจะชัดเจนทานไปสามวันนะครับสามวัน อาการต่างๆนะครับดังที่บอกดังที่กล่าวตอนข้างต้นมันก็หายไปนะครับทานไปครบเจ็ดวันพอครบเจ็ดวันเริ่มลงจากเตียงได้นะครับลงจากเตียงได้แล้วก็เดินเดินได้แต่ต่อแตะต่อแตะ จนกระทั่งตั้งใจทานต่อทานต่อผลตอบรับคือจากที่ตัวเองนอนไม่หลับมาเป็นระยะเวลาเกือบปีนะครับมันก็หลับลึกขึ้น ระบบขับถ่ายนะครับจากที่ขับถ่ายห้าวันเจ็ดวันบางครั้งไม่ถ่ายเลยเนื่องจากไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะครับแต่พอทานตัวนี้ไปเกือบหมดขวดนะครับปรากฏว่าหลับลึกระบบขับถ่ายดีขึ้นสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นสมองโล่งนะครับตัวเบาจนกระทั่งสามารถเดินเดินได้ มากยิ่งขึ้นก็ ตั้งใจนะครับก็ออกไปออกกำลังกายออกกำลังกายจนกระทั่ง สุขภาพแข็งแรงนะครับจากเห็นได้ชัดเลยว่าภาวะโรคต่างๆจนกระทั่ง หมอนัดที่โรงพยาบาลแล้วก็เล่าให้ฟัง จนกระทั่งเขาเห็นได้จากบุคลิกภาพคือหน้าตานะครับมันจะผ่องใสขึ้นนะครับหุ่นอะไรมันก็กระชับขึ้นก็เลยเล่าเล่าให้เพื่อนกันฟังแล้วก็บอกต่อเพื่อนก็เลยบอกว่าเอ๊ะโอเมก้าสามหรืออินคาออยล์เป็นยังไง เธอช่วยส่งข้อมูลมาให้ให้ฉันศึกษาหน่อย นะครับบังเอิญนะครับในงานมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็น นิ้วล็อกมาประมาณสองปีนะครับสองปีแล้วเขามีอาการปวดจนทรมานมากแทบไม่ได้นอนทั้งคืนก็เลยเอาอินคาออยล์ตัวนี้ไปนวดให้เขานะครับไปนวดให้เขา แล้วก็ค่อยสังเกตอาการ follow up อีกสามสิบนาทีปรากฏว่าเขาสามารถงอนิ้ว กระดิกนิ้วได้เขาก็เกิดความดีใจมากเลยก็บอกเพื่อนๆกันที่อยู่ในโต๊ะเดียวกัน ว่าเขาดีขึ้น นะครับผลตอบรับขนาดประมาณสามสิบนาทีนะครับแต่นิ้วเขาสามารถกระดิกได้ก็เลยดีใจ นะครับ <coughs> แล้วคนนู้นก็เล่าว่าฉันเป็นโรคนู้นฉันเป็นโรคนี้ความดันบ้างไขมันบ้างเบาหวานบ้าง บางคนก็พ่อแม่ติดเตียงบ้างก็เลยบอกถ้างั้นถือว่าเราเป็นบุญนะเราบุญสัมพันธ์ที่มาเจอกันณวันนี้เธอลองเอาไปทานดูและไปให้แม่เธอที่ติดเตียงทานดูนะครับ หลังจากทานไปประมาณเจ็ดวันนะครับผลตอบรับทุกคนพูดได้อย่างเต็มปากว่าอาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกคนโดยเฉพาะมีผู้สูงอายุที่ติดเตียงอยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนเองนะครับเขาต้องดูแลแม่ก็ไม่สามารถที่จะได้หลับได้นอนจนกระทั่งเขาไปให้แม่เขากินแม่เขาก็ไม่ได้นอนเอ่อเกือบทั้งคืนเหมือนกันคือจะทุรนทุรายจนกระทั่งเขาไปให้แม่เขากินเจ็ดวันปรากฏว่าแม่เขาหลับสนิทระบบขับถ่ายดีขึ้นเขาเองก็ได้หลับเขาก็เลยมีความสุขนะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกต่อเพื่อนๆกันไปปรากฏว่าขณะนี้นะครับเอ่อเพื่อนๆด้วยกันก็ส่งต่อข้อมูลนะครับทุกวัน แล้วก็มีอยู่เคสหนึ่ง นะครับเคสนี้เป็นกรดไหลย้อนมาประมาณเกือบสิบปีนะครับก็แนะนำให้เขาทานแนะนำให้เขาทานว่าเราเองเป็นกรดไหลย้อนมาก่อนเราสามารถดีขึ้นได้กับตัวนี้จริงๆเพราะว่ากินยาหมอมาเกือบสิบปีโรงพยาบาลมาเกือบสิบปีแต่อาการมันไม่ดีขึ้นมันก็เป็นเป็นหายหายอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งให้เขาลองทานดูก็ส่งไปให้เขาทานดูปรากฏว่าเขาทานพอวันรุ่งขึ้นนะครับเขา เขาด้วยความที่ดีใจนะครับว่าเมื่อคืนเขาไม่เป็นไม่มีอาการที่ว่าจุกแน่นหน้าอกหรือว่ามีกรดไหลย้อนขึ้นมาเลย เขาก็เลย ดีใจ